ครับหลอมโลหะละครับหลอมพิมพ์พญานาคพิมพ์ที่หนึ่งครับงานเก่ามาทำใหม่ เดี๋ยวผมยกมือไหว้ผมก่อน โอเคครับ ไฟเผาเบ้าตลอด โอเคมาปั๊มกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าพิมพ์แรกครับ มาดูกัน โหติดเลย โอ้โฟร์โดติดบล็อกเลย <laughs> ปั๊ม แน่นจัด เดี๋ยวผมไว้กระบะทรายกัน ปิดแก๊สก่อนปิดทั้งหัวปิดทั้ง โอเค ปิดทั้งหัวปิดทั้งตัวแก๊ส แต่ก็เหนื่อยหน่อยเจียออกมาเนี่ย โอเคครับ ออกมาแล้วครับ หัวแหวน เจียกันเหนื่อยแกโอ้โหก้อนเบลเลอร์เลย <laughs> กว่าจะเจียให้บาง โอเคครับ เราคนจนนะ ไม่กี่อุปกรณ์หนักอย่างเขา โอ้โห ติดเลย หินแตกไปแล้ว เน้นมือ สุดท้ายก็มือแต่ง โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาตัวแซะมาก่อน เดี๋ยวก็หลอมตัวแหวนแล้วก็จบงานกันเลย ผมยังไม่มีลวดทำอาจจะลอยตัวเลยวันนี้ โอเค ขอหยุดก่อนครับ ไปแล้วอยู่ส่วนหาครับเลยเขาของลพบุรีครับอ่ะอย่าให้ดูอีกที เห็นความชัดเจน เฮ้ย ยังไม่ได้ขัดอะไรเกล็ดก็ดูลำบากไง โอเคครับ ผมหยุดแล้ว หรือเปล่าผมก็ยังมองไม่เห็น โอเคครับ ขอแซะออกก่อนแล้วผมก็จะทำตัวแหวน ก็ปิดให้เรียบร้อย ไปแล้วส่วนหากก็เหลือก็หอมลพบุรีครับ แต่ลาพูดสิ่งสามดีคุณโน้ตบุรีครับ เดี๋ยวมาดูแหวนกัน โอเคครับ ไปแล้ว